สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ในวันนี้นำพาท่านมาทำความเข้าใจในลักษณะงาน ของหัวหน้าฝ่าย หรือว่าตำแหน่งนักบริหารงานทั่วไปในระดับต้นนะครับ ในลักษณะงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ของตำแหน่งนักบริหารงานทั่วไปในระดับต้นที่เป็นหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานทั่วไปในระดับต้น กระบวนการในการสรรหาจะใช้คำว่าสอบคัดเลือกนะครับ การสอบคัดเลือก ใน การสอบนั้นจะมีทั้งข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบปรนัย แล้วก็ข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบอัตนัย ซึ่งในการทำข้อสอบทั้งแบบปรนัยและก็อัตนัยนั้น ก่อนที่ท่านจะเข้าใจในเนื้อหาในหลักสูตรการสอบในข้อกฎหมายต่างๆที่อยู่ในหลักสูตรการสอบเนี่ย ส่วนหนึ่งที่จะเติมเต็มให้ท่านไปทำข้อสอบโดยเฉพาะข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบอัตนัยเนี่ยก็คือ ลักษณะงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับ หัวหน้าฝ่ายบริหาร ทั่วไป หรือว่าหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปในระดับต้นเนี่ยถือว่าเป็น ตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่น ชื่อสายงานก็คือ บริหารงานทั่วไป ชื่อตำแหน่งในสายงานก็คือ นักบริหารงานทั่วไป ระดับตำแหน่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือระดับต้นนะครับ หน้าที่และความรับผิดชอบหลัก ของ นักบริหารงานทั่วไปในระดับต้นเนี่ยก็จะปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าหน่วยงาน ในระดับกองของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขนาดเล็ก หรือในฐานะหัวหน้าฝ่าย ที่มีลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน การบริหารจัดการ การจัดระบบงาน การอำนวยการ สั่งราชการ มอบหมายกำกับแนะนำตรวจสอบ ประเมินผลงาน แล้วก็ตัดสินใจแก้ปัญหาในงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งมีลักษณะหน้าที่ความรับผิดชอบ และคุณภาพของงานสูง แล้วก็ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย อันนี้เป็น ลักษณะงานในทุกๆตำแหน่งครับ ที่จะต้องมีคำว่าปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ลักษณะงานของนักบริหารงานทั่วไป ในระดับต้นก็จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ด้านนะครับ เริ่มต้นจากด้านที่1เนี่ย ด้าน แผนงาน ซึ่งท่านสามารถที่จะนำเอาความเข้าใจด้านแผนงาน แล้วก็ในด้านอื่นๆอีกทั้ง4ด้านเนี่ย ไปเติมเต็มในการนำเสนอวิสัยทัศน์ ไปเติมเต็มในการเตรียมตัวที่จะสอบใน การทำข้อสอบแบบอัตนัย ในด้านแผนงานนะครับ หนึ่งก็คือร่วมวางแผนงานโครงการหรือว่าแผนปฏิบัติงาน รวมทั้งเป้าหมายและก็ผลสำเร็จของหน่วยงานในด้านการบริหารงานทั่วไป งานสนับสนุนงานเลขานุการงานนโยบาย และแผนงานทะเบียนราษฎรและงานบัตรประจำตัวประชาชน หรืองานราชการที่ไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกองหรือส่วนราชการใดในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะ เพื่อเป็น แบบแผนในการปฏิบัติงานของหน่วยงานให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ใน ลักษณะที่2นะครับ ในด้านแผนงานนะครับ ก็จะมีลักษณะร่วมจัดทำแผนหรือว่าโครงการติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผน และโครงการต่างๆที่อาจจะเป็นนโยบาย แผนงานและก็โครงการทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองการบริหารหรือความมั่นคงของประเทศ เพื่อให้เกิดการนำเสนอแนวทางในการพัฒนางาน หรือโครงการอื่นๆในอนาคตต่อไป ในลักษณะที่3ก็จะร่วมติดตามเร่งรัดการดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เป็นไปตามแผนงานโครงการหรือว่าแผนปฏิบัติงาน ตลอดจนการประเมินผลการรายงานการดำเนินงานเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานตามที่กำหนดเอาไว้ ลักษณะที่4ร่วมวางแนวทางการศึกษาการวิเคราะห์ การเสนอแนวทางการพัฒนาการปฏิบัติงานหรือระบบงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านนโยบายและแผน ด้านงานบริหารทั่วไป งานสนับสนุน งานเลขานุการงานนโยบายและแผน งานราชการที่ไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกองหรือส่วนราชการใดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สังกัด เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณบุคลากรและก็เวลา ลักษณะที่5ค้นคว้าประยุกต์เทคโนโลยีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานในภารกิจของหน่วยงานในภาพรวม เพื่อนำมาปรับปรุงให้การปฏิบัติงานระบบงานหรือกระบวนการการทำงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในด้านการบริหารงานในลักษณะที่1นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมดูแลการจัดทำคำของบประมาณรายจ่ายประจำปี ข้อบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงระบบงบประมาณรายจ่าย เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณ ที่เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับภารกิจของ กฎระเบียบและก็เวลาที่กำหนดเอาไว้ ลักษณะที่ 2 ครับ ในด้านการบริหารงานในลักษณะที่ 2 ก็จะเป็นการศึกษาวิเคราะห์ เสนอแนะ และก็ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำนโยบาย และก็ยุทธศาสตร์ เพื่อให้ได้แผนยุทธศาสตร์ และก็แผนปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอดรับกับนโยบายของสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด สภาเทศบาล สภาตำบล รัฐบาล และก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และก็แผนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ลักษณะที่ 3 ของด้านการบริหารงานก็คือการควบคุมดูแลวิเคราะห์ และก็จัดเตรียมข้อมูล เอกสาร และผลงานที่เกี่ยวข้อง กับงานด้านนโยบาย ด้านแผนยุทธศาสตร์ แผนการปฏิบัติ หรือว่าแผนปฏิบัติการ หรือว่าแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การทำงานของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และความพึงพอใจสูงสุด ลักษณะที่ 4 ในด้านการบริหารของนักบริหารงานทั่วไปก็จะเป็นการควบคุมดูแลจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปี ข้อบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติม และก็การโอนเปลี่ยนระบบงบประมาณรายจ่าย เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีระบบงบประมาณที่เหมาะสม และก็สอดคล้องกับภารกิจตามกฎระเบียบและก็เวลาที่กำหนด ลักษณะที่ 5 การพิจารณาอนุมัติอนุญาต การดำเนินการต่างๆตามภารกิจที่หน่วยงานรับผิดชอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและก็ผลสัมฤทธิ์ ลักษณะที่ 6 มอบหมาย ตรวจสอบติดตาม ให้คำแนะนำปรับปรุงแก้ไข และก็ควบคุมการจัดการงานต่างๆในหลายด้านของหน่วยงานสนับสนุน เช่น งานธุรการ งานรักษาความปลอดภัย งานจัดพิมพ์และแจกจ่ายเอกสาร งานควบคุมข้อมูลสถิติ งานแปลเอกสาร งานเตรียมเรื่อง และงานเตรียมการสำหรับการประชุม งานบันทึกเรื่องเสนอที่ประชุม งานทำรายงานการประชุม และก็งานอื่นๆ งานติดต่อกับหน่วยงานและก็บุคคลต่างๆ งานติดตามประเมินผล เป็นต้น เพื่อดูแลให้งานเป็นไปตามระเบียบอย่างถูกต้องทันเวลาและก็ทันตามความต้องการของผู้บริหารหรือหน่วยงานต่างๆสูงสุด ลักษณะที่ 7 ในด้านการบริหารนะครับ ก็เป็นการมอบหมายวิเคราะห์ทำความเห็นเสนอแนะ และก็ควบคุมดูแลงานนิติการงานระเบียบและสัญญาเพื่อให้งานต่างๆดำเนินการไปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ และก็เป็นไปตามกฎระเบียบที่กำหนดเอาไว้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ลักษณะที่ 8 ครับ งานมอบหมายวิเคราะห์ ทำความเห็นเสนอแนะ และควบคุมดูแลงานบริหาร และพัฒนาทรัพยากรบุคคล เพื่อบริหารงานให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถสรรหาบริหารพัฒนาและใช้ประโยชน์จากบุคลากรในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ลักษณะที่ 9 การมอบหมายการวิเคราะห์การทำความเห็นเสนอแนะและก็ควบคุมดูแลงานนโยบายและแผนในงานจัดระบบงานเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีแนวทางในการปฏิบัติงานที่มีเป้าหมายและก็มีประสิทธิภาพ สูงสุด ลักษณะที่ 10 ครับ มอบหมายวิเคราะห์ทำความเห็นเสนอแนะและก็ควบคุมดูแลงานประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดการสื่อสารภายในครอบคลุมทั่วถึงชัดเจน และก็เกิดการสื่อสารภายนอกที่สร้างความเข้าใจและภาพลักษณ์ที่ดีต่อประชาชนในท้องถิ่น ลักษณะที่ 11 การมอบหมายวิเคราะห์ทำความเห็นเสนอแนะและก็ควบคุมดูแลงานทะเบียนราษฎร การแจ้งเกิดการแจ้งตายการแจ้งย้ายที่อยู่ การจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน เพื่ออำนวยการให้บริการประชาชนเป็นไปอย่างถูกต้องรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพสูงสุด ลักษณะที่ 12 ของด้านการบริหารก็คือการติดต่อประสานงานกับหน่วยงาน หรือองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความร่วมมือหรือบูรณาการงานให้เกิดผลสำฤทธิ์ และก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนผู้รับบริการ ลักษณะที่ 13 ในด้านการบริหารงานก็คือการชี้แจงข้อเท็จจริง พิจารณาให้ความเห็น ข้อเสนอแนะในการประชุมคณะกรรมการคณะทำงานต่างๆที่ได้รับการแต่งตั้งในเวทีเจรจาต่างๆ ในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลของ นักบริหารงานทั่วไปหรือว่าหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ มาดูครับการบริหารงานบุคคล ในด้านการบริหารงานบุคคลในลักษณะที่ 1 ก็คือจัดระบบงานและก็อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้สอดคล้องกับภารกิจ เพื่อให้การปฏิบัติราชการเกิดประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่า ลักษณะที่2ครับ ก็คือการ ติดตามและก็ประเมินผลงานของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชา เพื่อให้การปฏิบัติงานสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน และก็บรรลุเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ ลักษณะที่3การให้คำปรึกษาแนะนำ ปรับปรุงและก็พัฒนาการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชา เพื่อให้เกิดความสามารถ และก็มีสมรรถนะที่เหมาะสมกับการปฏิบัติงาน ซึ่งในด้านการบริหารงานบุคคลเนี่ยทำความเข้าใจว่าหนึ่งก็คือจัดระบบงานจัดกำลังเจ้าหน้าที่ให้เหมาะกับงาน เมื่อจัดอัตรากำลังให้เกิดความเหมาะสม ที่เหมาะกับงานแล้ว ก็ มอบหมาย แล้วก็ไปติดตามแล้วก็ไปประเมินผล การปฏิบัติงานของเจ้าที่ที่เราจัดอัตรากำลังที่มอบหมายภารกิจให้ เมื่อไป ติดตามประเมินผลแล้วหากเจ้าที่หากทีมงานเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคก็ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็ปรับปรุง พัฒนาการปฏิบัติงานให้สอดคล้องหรือให้ตรงตามสมรรถนะของทีมงาน ใน ด้านที่4ครับเป็นด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณครับ ในด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณเนี่ยหนึ่งก็คือวางแผนการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณของหน่วยงาน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายกับพันธกิจ และก็เป็นไปตามเป้าหมายของส่วนราชการ ลักษณะที่2ของด้านการบริหารทรัพยากร ก็คือการ ร่วมหรือวางแผนในการประสานกิจกรรมให้มีการใช้ทรัพยากรของหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งในด้านงบประมาณ อาคารสถานที่และอุปกรณ์ในการทำงาน เพื่อให้การทำงานเกิดประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่า บรรลุเป้าหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สังกัด แล้วก็อาจพิจารณานำเอางบประมาณที่ได้รับจัดสรรมาดำเนินการและใช้จ่ายร่วมกัน ลักษณะที่3ในด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณก็คือติดตามตรวจสอบการใช้ทรัพยากรและก็งบประมาณ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่าและก็เป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ตามที่กำหนดเอาไว้ นี่คือลักษณะงาน 4 ด้านของนักบริหารงานทั่วไป ของ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปที่หลักสูตรการสอบก็คือสอบคัดเลือกนะครับ ท่านสามารถที่จะขอไฟล์ PDF มาตรฐาน งานทั่วไปในลักษณะงานของหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานทั่วไปได้ด้วยการสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็น ช่องทางในการสื่อสารแลกเปลี่ยน ความรู้ เป็นช่องทางในการที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับสแกน QR code แล้วกดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ หากท่านยังไม่เห็นไฟล์ก็ทักมาว่าขอไฟล์ PDF มาตรฐานกำหนดตำแหน่งของ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ ไว้ส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์ ในคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้พบกับผมพี่วุธและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ